นี่เหรอ
นี่แหละน้อง
ไหนจอมศรี
หวัดดีจ้ะน้อง
หวัดดีทำไม
ข้าไม่ได้ไหว้ท่านหรอก ข้าไหว้ไหว้เสด็จพี่ข้าต่างหาก เจ้าเป็นใคร
อ๋อ
สี สีแดงโจ๊ะเลย
พี่
โป๊
พี่เน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ทำไมล่ะ
เห็นไหม ตอนจะออกจากวัดบอกว่าไง
ข้าจำได้
ถ้าจะคิดมีแฟนคลายให้แต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็ให้คิดถึงไอ้เน่า
แสดงว่าเสด็จพี่ มีใจให้กับแกแล้ว
ไปเอาเท่าแก่มาขอกูด้วยเปล่าไม่รู้
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝ่ายฉันต้องมาขอจอมศรีจอมศรีจ๋าโอ้ยเจ้าสาวของพี่มันสวยแท้ๆเลยน้องเอ้ยแหมมันน่าจะแต่งตั้งนานแล้วแหม มานั่งนั่งนั่งโอ้ยที่ทางเสียไม่ดีเลยไปนิมนต์พระมานะ
นิมนต์พระ
พี่เน่า
จะรดน้ำสังไง ไป
พี่เน่า
ว่าไง
ถ้าพี่จะแต่งกับฉันจริงๆอ่ะ พี่รักฉันจริงเหรอ
เอ้าโธ่ถามอยู่ได้ถามอย่างนี้กี่ปีก็รักจริงกันสิน้องเอ้ย
เลี้ยงฉันได้นะ
เลี้ยงได้
เลี้ยงลูกฉันได้นะ
อยู่ไปต่อต่อไปมีลูกก็ต้องเลี้ยงได้ผัดก็เลี้ยงมาทำไงอะ
แล้วเลี้ยงผัวได้ไหม
ตัวเองไม่รู้จักหากินก็ปล่อยให้อดซะมั่งก็ได้เนี่ย
แน่ใจ
โธ่แน่สิน้อง
ว่าตัวฉันเนี่ยพี่เลี้ยงได้
โอ้ยเลี้ยงได้เลย
เลี้ยงลูกฉันได้
ได้
เลี้ยงผัวฉันอารยันได้
ก็คือ เอ้ยพูดยังไงอะ
ใคร
ใครอารยันไหนไหนไหนพูดว่าไงเนี่ย พูดอะไรอ่ะ
เวลานี้ฉันตกเป็นเมียของอารยันแล้ว
ยันไหน
ก็ยันนี้แหละ
ข้าพเจ้า อารยัน แห่งทานตะวันนคร
เอ็งหรือวะ ไอ้อารยัน
อย่า
อะไรกัน
ไปเถอะพี่
อย่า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 ได้ขวางเลย
อย่าอย่าอย่า
พ่อมันเดี๋ยวนี้เนี่ย
ฟังพี่ก่อน อารยัน เขาไม่เป็นคนฆ่าบิดาของเรานะ
เสด็จพี่อย่ามาปกป้องเลย ความรักทำให้คนตาบอด
ไม่ใช่ฟังพี่ก่อนสิ พี่ก็ไม่ใช่ไม่รักเสด็จพ่อพี่รักเสด็จพ่อไม่น้อยไปกว่าพวกเจ้า แต่พี่รู้ว่าตอนนี้อารยันเขาไม่ได้ฆ่าพ่อเราคนที่ฆ่าเสด็จบิดาของเราไม่ใช่อารยันถ้าหากว่าน้องฆ่าเขาน้องจะต้องฆ่าคนผิด
แล้วใครกันพระเจ้าค่ะ ที่มันฆ่าเสด็จพ่อ
หน้าหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
หน้ามืดที่ไหนเล่า
ผัวจะลืมอดีตที่เขาเคยฆ่าพ่อเธอทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ใช่
เน่า
ไม่อ่ะ
ฉันเป็นผู้หญิงนะ ถ้าหากว่าฉันจะมารักผัวเกินกว่ารักพ่อเป็นไปไม่ได้
โอ้โหเธอนี่มันจริงๆเลยนะ ให้ปืนมายิงเขา ดันมึงให้มันแทงก็ได้เนี่ย
แกญาติข้างไหนวะพูดจาน่าเกลียด
พูดยังไงเนี่ย
มึงนี่พกมีดประจำเลยกูเห็น
มีดอะไร
มีดพกก็สิปืนไม่ได้ปืนไม่ไม่ยิงมัน ทำพ่อเราอะ
พี่เน่า
อะไรอะ
พี่เน่าหยุดพูดเรื่องไร้สาระสักที
อะไรไร้สาระพี่พูดจริงๆเลยนะเนี่ย
เอาปืนมาไหนฉันเอาดาบมา
เหรอ
เขาจะฟันฉันแต่ฉันรับดาบได้ฉันเลยฟันเขาก่อน
ดูสิดูมึงเอาไว้ได้ยังไงเนี่ย
ต้องฆ่าให้ได้
ทำร้ายจิตใจ
เขามีพยิงพยานนะ
ไปกันใหญ่แล้ว
เขาไม่ได้พูดปากเปล่า
ฟังเราบ้างสิ เราไม่เคยฆ่าใครทั้งนั้น เรามีพยาน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีพ่อมีแม่
มันต้องเกมันต้องเก มันต้องเลวต้องเลวไม่งั้นหน้าไม่แหกหรอกดูสิ
ใช่ใช่
ใช่
เร็วๆสิบอกเขาไป
ก็
มีแผลยั้งหน้า
ไอ้วายุสินเป็นคนทำหน้าฉันแหกไอ้แตกแล้วก็ฆ่าแม่ฉันตายพร้อมกับฆ่าพ่อของพวกท่าน
จะแต่งเรื่องหรือเปล่า
ใครกันวะ
แม่นมบัวบานเลี้ยงฉันมาตั้งเล็กเขาจะหลอกฉันทำไม
ทูลกระหม่อม
พูดยังไงพูดได้พูดเอาตัวรอดพูดยังไง
โอ้ยทูลกระหม่อม
นม นมจ๋า
ทูลกระหม่อมของน้องหนู
คิดถึงนมจังเลย
ไม่นึกไม่ฝันเลยจะมาได้เจอพระองค์ที่นี่ ไอ้เน่ามึงทำอะไรกู
จะสดแบบจะได้ตบเบ้าหูยังไม่รู้จะทำอะไร
ใครนม
เน่าทำเมียได้ไง
เมื่อวานนี้เองนะเนี่ยที่ได้มาดูสิ
ก็ใช่นะสิ
ใครอ่ะ
ทั้งเก่าทั้งใหม่เอาไปแดกหมดเลย
เสียใจไหม
คุณคุณอ๋ออ๋อผัวเก่าผัวเก่าผัวเก่า
ผัวเก่า
แค่เก่า
คุยกับผัวเก่าลืมผัวใหม่ดูจะพูดอะ ว่าไงกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกันเนี่ย พี่นมรีบเล่าหน่อยเถอะเขาเข้าใจผิด
มีผัวแล้วมีผัวแล้ว
ทำงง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 
งง มีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว
ทำงงทำทำทำงงทำเป็นจำเจ้าทุกข์ไม่ได้ไอ้นี่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
นมนมหาได้ด้วยเหรอ
เรื่องอะไรกันเพคะ
อะไรกัน
จะบังพางอะ
น้องฉันทั้งหมดเนี่ยเขาหาว่าอารยันฆ่าพ่อฉัน
ไม่เป็นความจริงถามนมดูนี่นมอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างเพคะ
จะไปถามนมทำไม นมพูดได้เลยไอ้บ้า
ไอ้นั่นมันนมเต้าเว้ย
นมอะไร
ไอ้นี่กูแม่นมกูเรียกตัวเองนมมึงก็ไอ้โง่เอ้ยเดี๋ยวทิ้งไม่มีผัวใหม่อีกหรอก
ตำแหน่งแม่นมเลี้ยงฉันมา
กูก็นึกว่านมพูด
เป็นแม่นมของอารยันเหรอ
โอ้
ดี
ใช่
ถ้าจะได้ก็ จะพูดมาข้าจะฟัง
จะจับหม่อมฉันไปสาบานวัดไหนเจ็ดวัดเจ็ดวาหม่อมฉันก็เอาไปค่ะเรื่องที่หม่อมฉันจะพูดต่อไปนั่นคือเรื่องจริง ไอ้วายุสินต่างหากที่เป็นคนฆ่าเสด็จพ่อพระองค์
วายุสิน
กษัตริย์แห่งทานตเวท
ใช่
กษัตริย์ทานตะเวทเหรอ
ฆ่าแม่เราตายด้วย
องค์อารยันน่ะเป็นแพะรับบาปตลอดเลยไหมคะ
และใช้ชื่อของเราออกล่าอาณานิคมฆ่าทุกหัวมุมเมืองเพื่อต้องการให้เรามีบาปติดตัวมีคนเข้าใจผิด
กษัตริย์ทานตเวท
ใช่
ชื่อวายุสิน
ทำไมมึงทำเหมือนมึงรู้จัก
ไอ้เมืองนี้สงสัยจะอยู่ใกล้เมืองหัตถเวช
เฮ้ยหัตถเวชมันนวดแผนโบราณ
เฮ้ย
มึงนี่มันเข้าบ่อยนี่
ทาน
หมา
กูนึกว่าหัตถเวชกูเข้าประจำ
อ๋อที่หนีกูไปไปหัตถเวชนี่ละมั้ง
แล้วทำยังไงกันเนี่ยทำยังไงกันยังไงกันมัน
เสด็จพี่
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้น น้องทั้งสามคน เข้าใจอารยันสมัย วางดาบซะน้องแล้วลงมากราบอารยัน
จริงๆเพคะ
อารยันเป็นคนดี
ไม่เห็นแก่เราไม่เห็นแก่พี่เจ้า
แล้วเวลานี้
ก็เห็นแก่หลานเถอะนะ
พี่กำลังตั้งท้อง
ตั้งท้อง
ใช่
ดูสิ
พี่นาว
ตั้งท้อง
ยาคุมก็ไม่กินดูสิ ตั้งใจท้องเหยียบย่ำหัวใจกูแท้ๆเลย
เป็นความจริงหรือเปล่า
เน่า
จริงๆ
เน่า เน่า
นะ
เขาก็ท้อง
มึงอย่าไปยุ่งเลยอีกคอกนี้กูไม่ยุ่งอ่ะ แล้วทำยังไงกันเนี่ยท้องแล้ว
เสด็จพี่
ท้องจริงกันเนี่ย
เสด็จพี่ท้องจริงๆหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้พี่กับอารยันจะปกครองประเทศชาติบ้านเมือง แล้วน้องทั้งสามคนก็มาร่วมอยู่ในเมืองกับพี่นะ แล้วมีแฟนมีเมียกันหรือยัง
เออ
พี่นาวล่ะ
นัว
แหม
คือ
แล้วทำเป็นหวงฉัน
คือผม
ที่ได้ก็มันไม่ตั้งใจได้หรอกจะ
นึกยังไงไม่รู้
เอ้า
บอกให้รู้
แล้วทำไมถึงได้ล่ะ
ก็แค้นอะไรยันนะ
ไม่พูดงั้นล่ะ
อืม
ทีนี้มันพอรู้รสชาติแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ
นมฉันออกสวยพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ไอ้นี่เขาดึง ไอ้นี่เขาดึงกลับอยู่เรื่อยมันจะดึงทำหาอะไร
ยังไง
นม
ไงก็ต้องไปขมากับแม่เขาด้วย
คือว่าตอนเนี้ย เขินนะพี่ไม่อยากบอก
โอ้ยทุกคณะเลยมุกเนี่ย
อุ๊ยขอโทษ
ทิ้งแต่ดาบใส่ต้นตีนโจ๊กทุกคณะ
นี่พูดน่าเกลียด
อะไรวะ
เท้า
เท้าสิ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกเราลิเกบ้านนอกเล่นมันไปก่อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆดี
เกก็ออกโทรทัศน์ออกซีดี
จะทำยังไงแล้วเนี่ยแล้วไป
ขอให้เข้าใจพี่เถอะนะ และพี่จะ
เออ
รับพวกเจ้าอยู่ด้วยกันเจ้าที่นี่
เออเพื่อ
แล้วก็ แม่นมเนี่ยเขามีสิ่งอะไร เป็นเครื่องปลอบฝัน ให้กับน้องๆด้วย
เพื่อดวงวิญญาณของพ่อเนาะ
แม่นม
เพคะ
แม่นมมีอะไรล่ะที่จะมาปลอบขวัญ
คือว่า
ของของพิเศษด้วย
เฉลิมฉลองการที่ฉันกับอารยัน
เอาฉลองอย่างเดียวได้ไหม
ทำไมเหรอ
ทำไม
ทำไมเฉลิมเป็นยังไง
ไม่ฉลองอย่างเดียวดีแล้วอย่าไปยุ่งกับท่านเลย
แม่นมจัดไว้แล้วเพคะ
เขาเรียกว่าเฉลิมฉลอง
เอาเอาฉลองอย่างเดียว
เสด็จพี่ก็หม่อมดีใจด้วยเจ้าพระเจ้าค่ะ
ดีละ
ดีใจด้วย
วางดาบซะสิและนั่งพักผ่อนก่อน
เช่นนั้น ไปนั่ง
พระเจ้าค่ะ
ร่วมคุยกันจะดีกว่า
เดี๋ยวจะมีนางเล็กๆมาไล่ลำให้พวกพระองค์ดูนะเพคะ
เดี๋ยวดูนะ
เล็กจริงเหรอแม่แม่นม
เล็กๆกว่าหม่อมฉันเยอะ
อย่าให้อย่าให้มันเล็กจนเกินขนาดเอาดูพอควรพอลำสวย
เล็ก มึงห้ามไปชอบล่ะ
ลำนี่เป็นสิริมงคล
กระขอ
กับหลานตัวเล็กๆกำลังจะออกมา
เออ เล็กๆเอ้ยออกมาลูก
โอ้โห เมียคนไหนคนไหนดูเอาดงไว้
ไม่รอ จันทนาชื่นวิญญาหาในมาเทียมเท่า โอว่าแสงจันเจ้าคลายเศร้าร่มเย็นโอว่าแสงจันเจ้าคลายเศร้าลมเย็น สุดสวยเอ่ยลื่นรวยนารี อยากราตรีมีแต่จันวัน ออกเดือนยั่วเย้าให้สาวเลิงเล่น ช่างงามจริงหญิงเอ่ยงามเด่น อยากจะเห็นหรือไทย อยากจะเห็น
น้องพี่ เมียฉัน
หรือไทย
ฮะ คนไหนเมีย
สีสุรางไง
คนนู้นเหรอ
ใช่ น้องพี่เมียฉันอ้าว
คนนี้สวยกว่าเพื่อน
น้อง
แกเปลี่ยนใจเลย
จอมศักดิ์
บานมาไหลก็ได้
คนนั้นใครอ่ะ
น้อง น้องพี่
ตายแล้ว
เมียฉันน่ะ
โอ้โห มาหลักกักไปหมดเลย
คนไหน
ตูดมีอำนาจไปหมด ชะชะชะ
นี่แม่นมบัวบานจัดมาเหรอพี่เน่า
โอ้โหเรื่องนี้แม่บานเขาไม่ต้องห่วงหรอก
สาวๆแม่นมลำสวย
ดูตูดที่เหมือนแม่บานทุกคนเลย
คนนี้จะพูดมากนะเสด็จพี่
อ๋อ
จะเป็นแม่เครื่อง แม่หัวเครื่อง
เก่งที่สุด
คนนี้เหรอ
เก่งที่สุดทั้งคณะเก่งคนเดียว
สวยอยู่คนเดียว
ป่วนเก่งจ้ะ
แต่อย่าห้ามจะลงไป อยากลงไปลำด้วยกัน โอ้ยอย่างนี้ต้องรางวัล โอ้ ยวายไม่มาถึงฉันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแจกตังค์เดี๋ยวแจกตังค์ขึ้นมา จริงๆนั่งเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ขอสรุป ท้องเรื่อง มาร่วมเมือง ร่วมรัก
ไปยืนตรงนี้ลูก
เหมือนสร้างแหล่ง ร่วมหลัก
นั่งดูลงไปนั่ง
มาร่วมฉาก ศักดิ์ศรี
ในมาดเท ลิเกไทย ท่านคงมีใจ ศรัทธา
เอารักมาให้
เอาหัวตั้ง
เอาใจมาหา ฝากไว้ตรงหน้า เวที
ได้เป็นพระเอก คู่ขวัญ นำผลงานแนวหน้า ขอบคุณนางเอก เมฆรา ผมอนุชา สวนศรี
ขอบคุณโร ดนะ ที่โปรดปราน ที่สร้างผลงานลิเก ก่อนจะจากขอฝากเสน่ห์ จากใจลิเก ดว นี้ ภิรมย์พร ขอวอนแฟน ฝากไว้ ในแผ่น ซีดี อย่าลืมซื้อนะคะ สวยสวยมาก
สวย สวย
ยกอะไรเหรอ
สวยนะ
แล้วเธอซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย